สวัสดีนะครับผมเช่นเคยวันนี้จะมาอยู่รหัสรองนะครับ อ่า วันนี้เราจะมาบอกเทคนิคนะครับ ให้เล่นสี่วีสี่เก่งๆ หรือว่า เล่นให้โหดขึ้นนะครับ อ่า อันดับแรกเรานะครับ ต้องมี skill อ่า skill ที่เล่นประจำ แนะนำว่าให้เล่นโอไลออนไม่ก็ทัศยานะครับ ไม่ก็หงอคง เออหงอคงผมไม่มีนะครับ แต่อีกไอดีสองไอดีอ่ะผมมีนะครับ อ่าเป็นตัวละครที่เล่นดีนะครับแรงสี่สี่อ่าเทคนิคนี้ต้อง เอ่อต้องเปิดไมค์บอกเพื่อนนะครับ เป็นเทคนิคที่ถ้าเราเจอศัตรูฝ่ายที่เก่งๆใช่ไหมครับ แต่โหดเกินอ่ะ แบบยิงเราล้มตั้งหลายตา เราก็บอกเพื่อนให้ให้จับจัดการฝ่ายกดฝ่ายตัว อืม ฝ่ายโหดก่อนนะครับ ตัวที่มันโหดนะครับ ตัวที่มันเล่นโหดก่อนนะครับ ถ้าตัวเล่นโหดดาว ลูกน้องที่มันเล่นกากๆแล้วก็เตรียมตัวฆ่ามันแยกฆ่ากันได้นะครับ นี่เทคนิคนะครับ เทคนิคแต่ถ้า ถ้าแพ้แบบสามตาติดหรือว่าสองตาติดเนี่ย เอาไปใช้นะครับบอกเพื่อนครับ ไอดีผม ไม่ได้เล่นมาตั้งสามวันละ อ่าไอดีผม ไอดีผมอยู่ไหนวะ ไม่ใช่สามวันดิ กี่วันวะ เอ้า รหัสหายไปไหนวะ หรือว่าไม่ได้แอดไว้ ต้องอยู่ไหนเนี่ย เอ้า น่าจะไม่ได้แอดไว้นะ อ่า ผมไม่ได้เล่นนะครับตัวส่วนมากผมก็ดันไอดีเนี่ย แบบไอดีผมแรงแดงตั้งแรงหมดทั่วไปแรงแรง แรงสี่สี่อะสองรหัสแล้วด้วยนะครับ บอกแล้วมันชิวๆครับ ไม่ยากครับ ถ้า เราฝึกฝนหรือว่าเราเล่นบ่อยๆ ครับ การ วัน อ่ะเอาเทคนิคที่ผมไปใช้ได้นะครับ อ่า วันนี้เราขอแนะนำคอมโบนี้นะครับ ขอนำเสนอคอมโบ อ่ะใช้คอมโบนี้ครับ ผมจะเล่นให้ดูตาหนึ่งนะครับ อ่า ครับ ผมไม่ค่อยเล่นไฟบ่อยๆนะครับ รหัสเนี่ย บางทีผมก็ไปเล่น Roblox มั่งรอ รอหรือว่าเกม Figma ฟิกอะไรเนี่ย เล่นไปเหมือนแบบ อ่าหลอนนะครับ ส่วนใครอยากให้ผมไปสอนรับของฟรีใน Roblox ก็เออ คอมเมนต์ได้นะครับผมจะสอนรับของฟรีนะครับ
I need equipment.
แล้วถ้าผมสอนรับของฟรีแล้วผมจะแจกไอดีนั้นด้วย อ่าสมัครใหม่เลยนะ ผมจะไม่เล่นไอดีสายเติมครับ ดาว บอกให้จะบุก
First blood.
หนูอย่าไปเล่นนะครับบุกกว่านี้ก็ตายครับ ตอนนี้ปลอดภัยครับ ปลอดภัยดีอะ ตอนเราขึ้นมาตรงนี้เรา เราตอนนั้นมีสี่สิบ ยิงมาเลยยิงมาเลย ไม่ไหวเลยเลย โอ้นั่นไงผมว่าละ
Double kill.
ไม่น่าไหว ไม่ต้องไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องมากลัวครับ เรามีโอกาสครับ
Head there. Follow me.
นี่ครับเราจะได้ท่านี้มานะประมาณ กี่วันไม่รู้นะ มันไม่ได้ถาวรถ้าถาวรจะดีมาก เราจะได้ท่าไปแอคนะครับ แอคเปลี่ยนนะ อ่าเราจะเล่น เราจะเล่นแอบแอบหน่อยนะครับดิชิสปิกสบ็อก
Skill on cooldown.
แล้วก็มามาแล้ว ผมใส่จะเมากาว เรารีบซื้อ
First blood.
เราไม่ไหวครับมันใช้ลูกซองครับยิงแค่นัดเดียว เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดไมค์บอกเพื่อนครับ เฮ้ย เพื่อนจัดการหัวขาวกันครับ เราต้องบอกเพื่อนครับ อ่าเราต้องบอกเพื่อนครับ เอาเฮ้ยลืมปิดไมค์ อ่าแล้วถ้าเอาไม่จัดการก่อนมันก็ชนะแล้วนะครับ
Help me. Double kill.
นี่คือความโกง บ้า
Double kill.
โอ้ย เราต้องเปิดไมค์บอกเพื่อนนะว่าให้จัดการตัวไหนก่อน ไม่ใช่เราไม่ช่วยนะครับ เราต้องช่วยยิง ช่วยเพิ่ม damage อ่า ตอนนี้ผมจะ อ่า เราจะมารีวิวซองด้วยนะครับ เป็นซองตัวนี้ครับ ถ้าเรา rank Diamond หนึ่ง เราจะได้รับมา อืม ผมว่า stat หรือว่า damage มันไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยดีอ่ะ แบบ เพิ่มระยะแล้วก็ นี่นะครับ ถึงว่ามันไม่ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าเขาไม่มี skin เนี่ยเอาไปใส่นะครับ พอดีดีนิดนึงครับ ไม่ถึงว่าดีมาก skin skin อื่นยังดีกว่า
Need equipment.
จะมารีวิวนะครับ เล่นให้ดู ว่าเป็นยังไงนะครับ คลิปหน้าผมจะมาสอนรับของฟรีใน Roblox นะครับ
First blood.
รู้รู้เออเออเปลี่ยนโปรไฟล์หน่อย คนทุกคนไม่ต้องหวั่นครับไม่ต้องหวั่นอย่าหวั่น เป็นทรงฉัน
Help me.
จง มีฝาสลิงเป็นไงครับ ถ้าเราบอกเพื่อนอย่างนี้ เราก็สบายเราก็จะชนะไปนะครับ
Double kill.
อ่า
Help me.
เอาไปชิงฟาร์มกันได้นะครับ
Thanks.
ที่ไหนตึงหรือว่าอีกฝั่งตึงก็ เพื่อนเป็นขอรีวิวมั่ง เราไม่ได้ยิงสักตัวเลยเพื่อน
Resources here.
ไม่ได้ยิงสักตัวเลย อดทิ้งฮะ
Need equipment. Head there.
โอ้เพื่อนให้
Resources here.
อูรีวิว เราเหรอ
Resources here.
ขอบคุณมาก <coughs> เดี๋ยวเอากระสุนอ่า ปืนปืนไรเฟิลออกก่อนครับ อ่าเอาออกแล้วนะครับ นะครับนะครับ ชิโชโช โช คอมโบเจ็ดปี ใส่เกาะครับ มันยิงโดนเกาะ ดีนะครับฝ่ายนู้นไม่ได้ใช้ใครล้อเหมือนผม มันอยู่ไหนเนี่ย คุณเห็นไหม อ๋อชื่อ ที่ นิจานิจาว่าไป
First blood.
นะครับ เพื่อนเราจัดการหัวขาวเราก็สบาย ไม่ต้องกลัวอะไรเลย รีวิวรีวิวความสวย
Help me!
อุ้ย
Thanks.
จะรอดหรือจะล่วง จะล่วงหรือจะรอด จะรอดหรือเปล่า
Triple kill.
อ่าชนะครับ เดี๋ยวนั้นเราช่วยเพื่อนทัน อ่าความเชื่อมั่น ยิงดาว อ่า
Resources here.
มันต้องมีมุมได้เปรียบครับ หรือว่าถ้าจะมีจุดบั๊ก จุดบั๊กอย่างเช่นกล่องในหอดูดาว อ่ะแบบอยู่ตรงอยู่อีกฝ่ายหนึ่งครับในกล่องอ่ะมันจะต้องเล็งอ่ะจะมีส่วนโผล่นิดนึงอ่ะเราให้เราใช้สไนใช่ไหมยิงหัวครับไปนะครับ อ่า เราไม่ต้องกลัวครับเพราะเราไม่เล่นโปร มันแค่มีจุดบั๊กครับ แค่นั้น
Head there.
สอนเฉยๆครับเป็นเทคนิคโกง เอาไปเล่นนะครับจะได้แรงขึ้น เพราะผมเนี่ยขึ้นแรงแดงแล้ว แค่อยากจะมาบอก วันนี้ไม่มีอะไรทำครับรอไฟ อัปเดตไปนะครับรีแรงนั่นแหละ ถ้าผมอยากให้เขารีแรงนะผมก็จะ ได้ใช้ทีหน่อย ดาวครับ ที่หลังไม่ระบุแล้วกันนะ
First blood.
นะครับ แต่ว่าปืนนี่สวยแค่ลายนะครับ สวยแค่ลายแต่ว่า แนะนำให้เอาไปปรับปืนครับ
Resources here.
แบบ ลายลายอื่นไม่สวยอ่ะ เราเอาแค่ลายมาก็ได้
Resources here.
หรือว่าใครจะใส่ไหนก็ได้ครับตามใจครับ อันนี้แค่วิธีสอนเทคนิค เฮ้ยทำไมลุงตาดำจังอ่ะไม่ไม่นอนเลยเหรอ ไม่นอนเลยไม่ใส่นะ
Skill on cooldown.
อยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหนไปไหน ไปไหนขาปือ ไหนขาปือ ยิงยิงยิงไปแล้วหัวร่วง เปิดกระจ้วงใส่แล้วโดนกัด ยับคืนไม่ปล่อย ถ้าปล่อยแล้วโดนต่อยหน้าแหกไปสองที สวยสวยเก็บมันเลยเก็บมันเลย
First blood.
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
Need equipment.
ยิงเลยยิงเลย สวยสวยสวย ยิงมันยิงมันเบอร์หนึ่ง สวยสวยสวยชนะครับชนะ
Need equipment.
เอามือสองครับเพราะเราเพราะเรายิงหัวขาวตายแล้ว ขาสูงครับ เราคือของขาครับ หัวขาวหัวตัวของที่ครับ นะ แน่นอน มีแต่ตัวไก่ๆครับ ครับ มาชนะแล้วครับ นี่คือสอนเทคนิคนะครับ เทคนิคจุดบั๊ก แนะนำให้มีสบายเอ๊ะ ทุยทุยทุย มีสไนอยู่กระบอกหนึ่งครับให้แนะนำให้มีสีสีนะแล้วก็ปืนระยะใกล้ที่คุณชอบหรือว่าจะไปเล่นนะครับ ให้สไนเลงอ่ะแนะนำให้ซื้อเกาะมาด้วยนะครับถ้าซื้อไม่พอก็ ซื้อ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  อืม ซื้อ ซื้อหมวกครับหมวกไม่ก็ เกาะมาอย่างหนึ่งก็ได้ครับเพราะมันจะไม่ต้องเกาะสี่เกาะสองได้ครับ อ่าครับไปครับ ก็มาสอนเทคนิคเฉยๆนะครับ เพื่อจะเอาไปลองเล่นลองใช้ กันดูนะครับ เทคนิคนี้ ไม่ยาก ไม่ยากให้เราต้องฝึกฝนหรือว่าเราต้องหาจุดบั๊ก จุดบั๊กที่ยิงได้ครับ อย่างเช่นรั้วเหล็กใช่ไหมครับรั้วเหล็กมันยิงเข้าได้หรือว่าจะเป็น ไอ้ตรงบันไดน่ะมันก็มีจุดบั๊กที่ยิงได้ อยู่ครับไม่ใช่มันมันปลอดภัยทุกที่ถ้าศัตรูอยู่นิ่งเราก็ยิงได้เลยนะครับ สไนนะครับแล้วก็ยิงได้แต่ปืนอื่นก็ยิงได้นะครับ ถ้าใครรอดอยู่สกามันโกงอยู่นะ ผมเคยเล่นให้ดูแล้วนะครับ เอาใช่เนี่ยผมแต่งตัวนี้ ผมก็เล่นคอมโบโหดมากเลยนะครับ สกาฉลามกับนี่นะครับ อ่า คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาลาตัวลัวตาลาลาลา อืม อุ้ยอ่าเราขอไปกันก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปนะครับ ขมับ โอ้ยส้นตีนเลย
Do, do, do.